ไรอัน กราเวนแบร์ก สถิติกองกลางตัวรับเบอร์ หก ที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถิติไรอัน กราเวนแบร์กนะครับ กองกลางตัวรับเบอร์ หก ของลิเวอร์พูล ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดของยุโรปและพรีเมียร์ลีกนะครับ ตอนนี้ไรอัน กราเวนแบร์กได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์เบอร์ หก ที่ดีที่สุด อันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกไปแล้วจากผลงานของเขาที่ผ่านมานะครับ และเป็นผู้เล่นที่อาร์เนอร์ สล็อต เฮดโค้ชลิเวอร์พูลจะขาดไรอัน กราเวนแบร์กไม่ได้เลยในตอนนี้สำหรับระบบการเล่นของอาร์เนอร์นะครับ ปัจจุบันน่าจะขาดไรอัน กราเวนแบร์กไม่ได้นะครับสำหรับผู้เล่นเบอร์ หก กองกลางตัวรับที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกและยุโรปในตอนนี้ ดูสถิติและผลงานของเขานะครับ ความแม่นยำในการผ่านบอล แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ชนะการดวลอากาศ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชนะแท็กเกิล สิบห้า ครั้ง และสกัดบอล สิบสอง ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ เจ็ด ครั้งนะครับสำหรับสถิติไรอัน กราเวนแบร์กนะครับ เพื่อนๆทุกคนคิดเห็นกันยังไงครับไรอัน กราเวนแบร์กเหมาะสมไหมครับสำหรับสถิติและผู้เล่นเบอร์ หก ที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกและยุโรปในปัจจุบัน